สวัสดีครับก็มาพบกันอีกแล้วนะครับกับ pjibgamer เนี่ยเราก็มาเจอกันในเกม Incredibox โอเคครับน้องๆถ้าเรารู้วิธีการออกเสียงที่ถูกต้องนะครับเราจะไม่เจ็บคอนะทำแบบนี้บ่อยๆนะครับ โอ้เมื่อประมาณสัก2 เดือนที่ผ่านมานะครับพี่จิ๊บได้ลง mod ที่ชื่อว่า Sprunki Phase 5 Yubin Nikku นะครับเสียงหลอนจากจดหมายมรณะรอบนี้กี่กะโหลกนะครับซึ่งได้รับ เสียงตอบรับที่ค่อนข้างจะดีมากนะครับยอดวิวไปเป็นแสนวิวแล้วมั้งนะ
ดราม่ารังแคกวนใจ
โฆษณาอีกเอา
สยบรังแคให้
และพระจันทร์นั่นคือสุริยปราคา
นั่นสุริยปราคาก็มาเอา
มันคือศาสตร์
<laughs> พี่จิ๊บ
มืด
ศาสตร์มืดก็มาแล้วโอ้โหนี่สุริยปราคาครับ
เมื่อพระอาทิตย์ดับแสง
พระอาทิตย์ดับแสงก็มาอ่ะ
ความมืดเข้าคืบคลาน
<laughs> นี่นะครับน้องๆ Sprunki Yubin Nikku นะครับ Phase 5นะโอเคก็ จริงๆแล้ว ไม่มีอะไรครับที่มาวันนี้เนี่ยพอดีว่าตอน นั้นคราวที่เราเล่นเนี่ยครับตอนนั้นนะWhat the hell โอเคตอนนั้นนะครับ ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกว่าตอนที่เราเล่นเนี่ย มันจะเป็น
โอเค
เวอร์ชั่น
เอาละ นี่คือการอัปเดตเวอร์ชั่น
2.3 นะครับผม ซึ่งเป็นการอัปเดต
2.30 เรียบร้อย
วิเนเรียกับครูเกิลนะแต่ครั้งนี้ครับ
เอาละเด็กๆทั้งหลาย เห็นอะไรข้างหลัง
หยุดหยุดหยุดหุบปากโอเค <laughs> มันมีการอัปเดตเป็นเวอร์ชัน 2.6 เลยครับน้องๆโอ้โหตอนนี้นะครับเขาได้อัปเดตเป็นเวอร์ชัน 2.6 แล้วครับโดยการอัปเดตครั้งนี้เนี่ย จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันดีกว่า กับช่วงนี้ครับ ผีลึกลับ กับช่อง pjibgamer ไม่ใช่ และนี่ก็คือ บ้านร้างของชายทั้ง6 หรือว่า7บ้านร้างของชายทั้ง7เขาอาศัยอยู่ใกล้ๆกับภูเขาที่มีเมฆครึ้มพาดผ่าน กลางคืนจะมีชายสูง มากกว่า6 เมตรยืนทำเสียงหวีดอยู่เอาละและนี่ก็คือเวอร์ชั่น 2.6 ของ Sprunki Phase 5 Yubin Nikku ครับ และเขาก็มี OBG ด้วยนะ O background นั่นเองครับ นี่ครับ นี่คือ background เดิมนะ ซึ่งไม่ได้สวยอะไร แต่นี่ครับ โอ้โห บ้านร้างนั่นเองนะ เดี๋ยวเราลองไปดูกันดีกว่าครับว่ามันมีอัปเดตอะไรขึ้นมาบ้างนะครับ ซึ่งตัวละคร ก็มีอยู่ 20 ตัวเนาะ แล้วมีตัวละครใหม่อีก 2 ตัวนะด้านบนนี้นะ ซึ่งเราก็ยังไม่รู้ว่าเป็นตัวอะไร แต่เราจะไปที่ beat ก่อนเลยนะครับ เริ่มจาก โอเรนครับ โอเรนก็ โอ้โห น้องๆ ชัดเจนครับ การเต้นของหัวใจว่ะ โคตรโหด โอเรนครับ มีการปรับ แอนิเมชันให้ดูสมจริงสมจังมากขึ้นนั่นเองนะ โอเค แล้วตัวถัดไปครับ Ready ครับ Ready ทำไมมีกีมวะ เฮ้บ โอ้ Ready ครับ ทะลุหน้าผาก โดนตะขอเกี่ยวทะลุหน้าผากนั่นเองนะ โอ้โห และเพลงก็มาแล้วครับ ความมันมาแล้ว เรดดี้เอาอยู่ จะบอกว่า mod นี้มันหยุดไม่ได้อีกแล้วนะ เราจะรัวๆไปแล้วกันนะ คราเกอร์ คราเกอร์ คอครับ เฮ้ย แอนิเมชันมันดู smooth ขึ้นนะน้องๆ มาตัวถัดไปครับ ฟันบอด เดือดเดือด เฮ้ย ฟันบอด ทำไมหน้าจอเป็นสีแดงวะ โอเคมาแล้วครับ และนี่ก็คือเพลงของเฟส 5 นะ กลองแบบนี้แหละที่ขาดไม่ได้เลยนะวินิเลีย โอ้โห ดูไฟครับ ไฟส่องแมง มาแล้วจ้ะ นี่ไง โอ้โห เปรตต้นมะพร้าว <laughs> โอ้โห ดูการเขย่าของน้องดิ เรารู้สึกว่าบีทนี่ยังแบบ มีการปรับนิดๆหน่อยๆนะ ยังไม่ค่อยเห็นภาพชัดเจนนะครับ เดี๋ยวลองไปดูเอฟเฟกต์บ้างดีกว่านะว่าจะเป็นยังไงนะครับ ไปดูกันดีกว่าฮะ ป๊าบ นี่ เริ่มจากเกรนะ ฟึบ เกรรู้สึกว่าหัวฉีกกว่าเดิมหรือเปล่าวะ แผลที่หัวนะครับ ดูค่อนข้างจะชัดเจนมากขึ้นนะ แล้วฟันก็ดูดำขึ้นด้วยนะ โอ้ ว้าว ถัดไปสิ อันนี้ ใครเอ่ย หัวแตกๆ โอ้โห บลัดฮะ เฮ้ย กระดูกหรือก้างปลา โอ้โห น้องๆ บลัด เฮ้ย เสียงแปลกวะ เสียงเหมือนคนเคาะอะไรบางอย่างฮะ โอ้ แล้วตัวนี้ครับ กาโนดครับ กาโนด ดูเขาจะ เหมือนกับ ถูกไฟช็อตหรือเปล่าวะ ระบบ การเดินไฟภายในเขาอาจจะลัดวงจรนะครับ ตอนนี้ เรียกว่าทรมานน่าดูครับผม และโอแว็กซ์จะเป็นยังไงจ๊ะ โอแว็ก ดูดวงตาของเขาสิครับ ขาดครึ่ง เฮ้ย เรารู้สึกว่าเพลงมันดีขึ้นหรือเปล่าวะ เฮ้ย โอแว็กซ์อย่างนี้เหรอ โอ้ ไม่มาแห่มาเฮ่อนะครับ ดูดีขึ้นเยอะเลยนะ สกายน้องรัก มา จัดมาลูก นี่ โอ้โห น้องๆ มีการแบบ แตกครับแตก แอนิเมชันแตกครับ โอ้โห ตอนแรกนึกว่าที่เก็บตะเกียบ และนี่ก็คือ เอฟเฟกต์ฮะ เฮ้ย เรารู้สึกว่า เอฟเฟกต์ดีขึ้นนะ เพลงมันดูชัดขึ้นไง ถัดไปเมโลดี้จ้ะ Mr. Sun ไปดูซิ เป็นยังไงวะ สุริยปราคา พลังด้านมืด ศาสตร์แห่งความมืดทั้งหลายจงบวงสรวงแก่ข้า ข้าคือ พระอาทิตย์สุริยคราส โอ้โห การกลืนกินของเขาครับ น่ากลัวสุดๆ เดอะเพอร์ มาแล้วจ้ะ ตัวเอกของมอดนี้อีกหนึ่งตัวครับ จะเป็นยังไงไปดูซิ นั่นแน่ มีความน่ารักขึ้นนะน้องๆ ไม่ได้ดิ้นแบบมั่วๆเหมือนที่ผ่านมา ดูเหมือนว่า เดอะเบิลจะทำตัวน่ารักขึ้นนะเนี่ย และ มิสเตอร์ทรีครับ เป็นยังไงเอ่ย โอ้ เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย มีตากับปากที่ขยับได้น้องๆ โอ้ เฮ้ย เราชอบตัวนี้ว่ะ โอ้โห แล้วไซมอนล่ะจ๊ะ จะเป็นยังไง ปั๊บ ไซมอน เฮ้ย เมโลดี้ดูดีขึ้นนะ กลายเป็นว่าไซมอนเหมือนกับ เล่นเปียโนหรือเปล่าวะ เราว่าเพลงแอบดีขึ้นนะ คุณเทอร์เนอร์ฮะ เรียบร้อย คุณเทอร์เนอร์ เจ็บทุกครั้งเนี่ย เฮ้ยเพลงมันดูแบบ dark ขึ้นหรือเปล่าวะ หรือเราคิดไปเองวะเนี่ย <laughs> เราอาจจะไม่ได้ฟังนานนะครับแต่เรารู้สึกว่ามัน dark ขึ้นนะ รวมๆกับบรรยากาศด้วยนะครับ โอ้เยี่ยมว่ะ โอเคประมาณนี้ครับเมโลดี้สวยงามครับ อ่ะ เดี๋ยวไปดูนี่ฮะ Voice นะ เริ่มตั้งแต่ Mr. Fun Computer ฮะ โอ้ยอุ้ย เฮ้ย พิงกี้ หมี เฮ้ยตัวอะไรวะ เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย พิงกี้ เหมือนไอ้นี่มันทำอะไรวะ อุ้ยขนลุกน้องๆขนลุก อุ้ยอุ้ยอุ้ยหันไปดูหลังข้างหลังครับเหมือนจะมีเสียงแปลกๆนะเมื่อกี้ เล่นอยู่คนเดียวนะครับ โอ้ยตัวนี้น่ากลัวชิบหายเลยเอาลงก่อน โอ้ทำใจนิดนึงครับน้องๆเราเปิดเสียงดังด้วย เดี๋ยวหันซ้ายหันขวาก่อน ไม่มีใครใช่ไหมวะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราขอเอาตัวนี้ลงไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเอาตัวอื่นก่อนแล้วกันนะ รู้สึกว่าเสียงมันดังไปนิดนึง เดี๋ยวมันจะกลบเสียงคนอื่นนะครับไม่ใช่อะไรหรอกเราไม่ได้กลัวนะ เป็นด้า มาแล้วจ้ะ ผีคอยาว อ๋อ เป็นด้าก็เป็นเสียงคล้ายๆกับเครื่องสายนะครับดีดแปวแปวแปว และ น้องคนนี้ครับ พิงกิสภาพจะเละเหมือนเดิมไหมไปดูกัน เฮ้ย เสียงบ้าเลยวะ นี่ออกไปก่อนอีหนู เฮ้ย เฮ้ยพิงกิ มอดนี้ทำไมมันดูโหดจังวะ และน้องๆจำได้ไหมครับเมื่อกี้มันอยู่ในหน้าจอของ Mr. Fun Computer นะ เราขอจับคู่ได้ไหมแป๊บนึงนะ โอ้ยดูดิ อีบ้าเอ้ย บรรยากาศ อุ้ย เนี่ย
Oh my god.
ดูหน้ามันดิ เฮ้ย ไอ้บ้า โคตรโรคจิตน้องๆ เจวินนะ โอ้ขอฟังเจวินหน่อยนะ โอ้โห เสียง voice นี่คือแบบกบกันหมดนะฮะ เราขอทีละตัวแล้วกันนะ โอเค เจวินเรารู้สึกว่านายดีขึ้นนะ ดูเป็นผู้เป็นคนขึ้นนะครับ เจวินก็ หน้าดำ <laughs> ดำเมี่ยมเลยนะ โอเค และตัวสุดท้ายครับ มิสเตอร์แบล็กใช่ไหม ฟาร์บ อ่ะ ดูซิ มิสเตอร์แบล็ก ขอทีละตัวนะ มิสเตอร์แบล็กอ่ะ โอ้ เหมือนไม่มีเสียงวะ อ๋อ เป็นเสียง noise ครับ เสียง noise แบบ ambient เบาๆนะ ไม่มีผลอะไรนะครับ กดออก โอเค ไม่มี horror เนาะ เดี๋ยวเราลองดูดีกว่าครับว่า voice นะ จะเป็นยังไงครับ ทุกตัวครับ ไป จัดไปอีหนู มา ไม่ดีว่ะ โดยเฉพาะ 2 ตัวนี้ครับ พิงกี้กับมิสเตอร์ฟันคอมพิวเตอร์ คือโคตรน่ากลัวว่ะ บอกไว้ตรงนี้นะ โอเค ประมาณนี้ครับสำหรับ voice นะ หลอนชิบหายเลยว่ะ พี่จิ๊บอัดตอนกลางคืน <laughs> เสียวหลังยังไงไม่รู้ว่ะ โอเค นะครับ เกิด Sprunki มากัดคอจะทำไงวะเนี่ย อ่ะ โอเคครับน้องๆ ยังเหลืออีก2ตัวข้างบนนะ เป็นตัวละครพิเศษนะครับ ไม่แน่ใจว่าชื่ออะไรวะ เหมือนโปเกมอนเลยว่ะ นะ แล้วก็ไอหัวกรวยจราจรนี่นะครับ เดี๋ยวลองดูนะ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ เริ่มจากตัวนี้นะ ที่เหมือนโปเกมอนนี่ครับ ตัวอะไรก่อน ไว้ตรงกลางแล้วกัน เฮ้ย เฮ้ย อันนี้มัน เจวินปะวะ ซิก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  เจวินตุรกีฮะ เฮ้ยเจ๋งว่ะ อ๋อ ตัวนี้เหมือนจะมีอยู่ในแกลเลอรี่หรือเปล่า เดี๋ยวนะ ขอดูนะครับ มันมีข้อมูลอยู่ในแกลเลอรี่อยู่ในเนี่ย Turks Jevin นะครับ เฟส6 เวอร์ซิต ดาเดอร์เพล อ๋อ ไอ้คนทำเป็นคนตุรกีหรือเปล่าวะ นี่ครับ เจวินตุรกี ใส่หมวกเป็นตุรกีแล้วมีธงชาติตุรกีด้วยนะฮะ อ๋อ แล้วก็อีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ เฮ้ย เดี๋ยว อ่ะ เฮ้ย ซิกอีกแล้วครับ ไอ้หมอนี่ มันกินอะไรเข้าไปวะ ซิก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  มาจาก mod อะไรเอ่ย แต่เสียงโคตรดีน้องๆ เฮ้ย เราชอบนะ special 2ตัว ลองดูสิครับ 2 ตัวนี้ เป็นไง จะมาซิกแข่งกันหรือเปล่า มา เฮิบ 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 มา ซิกพร้อมๆกัน อือหือ ว้าว ชอบว่ะ อือหือ เสียงดีครับ สุดยอดตัว special 2 ตัวนี้ถือว่ายอดเยี่ยมมากเลยนะครับสำหรับการอัปเดตเวอร์ชัน 2.6 นี้นะ โอเค ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราลองไป mix ดูนะ พี่จิ๊บจะ mix ออกมาได้ดีแค่ไหนนะครับ ไปดูฝีมือการ mix ของพี่จิ๊บดีกว่าครับ จะ horror จะน่ากลัว จะมันแค่ไหน จัดไปฮะ โอเคครับน้องๆพี่จิ๊บก็ mix ประมาณนี้นะครับผม สุดยอด ถึงแม้ว่าเพลงมันจะฟังไม่ค่อยรู้เรื่องก็ตาม โอ้โห น้องๆ พี่จิ๊บขออนุญาตนะครับ เอาตัวละครใหม่2ตัวใส่เข้ามานะ แต่ว่า mod นี้ต้องบอกเลยครับว่า mix ยากมากนะครับ เพราะว่าเพลงมันคือสุดยอดนะครับ ตัวละครก็ ทำได้ดีขึ้นเลยว่ะ ใจเราก็อยากจะเอามิสเตอร์ฟันพีเตอร์มาใส่นะครับ แต่ว่าพอมาใส่แล้วมันจะ ฟังไม่รู้เรื่องนะ เพราะไอ้2ตัวนี้มันอ้อแอ้อ้อแอ้อยู่นะ ลองดูไหม เอา2ตัวนี้ออกไหม แบบนี้นะครับ จะเพิ่มความหลอนนะ ดูนะครับ ดูความหลอนเท่านั้นนะ โอ้โห เราใส่แบบนี้ก็ได้นะ ฟังรู้เรื่องปะวะ โอ้โห น่ากลัวแบบยิ่งใหญ่ เอาตัวนี้ใส่ก็ได้ นี่ครับ โอ้โห mix ได้แบบน่ากลัวหลากหลายมากน้องๆ ไปได้หลายแนวมากครับน้องๆ โอเค mod นี้ยกนิ้วให้เลยครับ ในการอัปเดตเป็นเวอร์ชัน 2.6 นะ น่ากลัวขึ้นเยอะมากครับ โอ้โห ถ้าใครชอบนะครับ Sprunki Phase นะ โดยเฉพาะ Phase 5 นะครับ และ Yubin Nikku ด้วยนะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง pjibgamer ไว้ด้วยนะครับผม สำหรับ mod ที่น่ากลัวเกมสนุกๆนะครับ มีที่ช่องนี้นะ วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วครับ ขอบคุณน้องๆทุกท่านนะครับที่มาคอมเมนต์นะครับ ความน่ากลัวครั้งนี้ รับรองว่าน้องๆนอนหลับฝันร้ายแน่นอนครับ วันนี้ต้องขอลากันไปก่อนแล้ว ขอบคุณนะครับที่ติดตามครับ สวัสดีครับ เดือดจัด